หยางกุ้ยเฟย เรื่องราวของยอดหญิงงามผู้พลิกแผ่นดินจีนจนสั่นสะเทือน ประพันธ์โดย วลี รัตนา อ่านโดย อังกุระ บทที่เก้า แม้เพียงเสียงกระซิบกระซาบรัก ก็เน้นหนักเลื่อนลั่นสนั่นไหว ยินเพียงสองหากเหมือนร้องบอกใครๆ ด้วยสายใจสายตามันท้าเชิญ อี้จาวหน้าซีดเผือดถอยกรูดออกห่างแล้วนิ่งงันมิรู้ที่จะกล่าววาจาใดออกมาได้ส่วนหยางยู่หวนนั้นก็หวาดหวั่นไม่แพ้กันหากเมื่อผู้ที่ก้าวเข้ามาเต็มตัวมองด้วยสายตาคมเข้มไม่ยอมกล่าวติเตียนหรือด่าว่าอย่างที่คาดนางก็ยืดอกตรง คนจนตรอกเป็นฉันใดยู่หวนก็ฉันนั้นหันหลังพิงฝาแล้วเผชิญกับอันตรายข้างหน้านั่นสิ พี่กัวจง นางเสียงสั่นแม้ไม่เคยเกรงกลัวพี่ชายร่วมสายโลหิตหากความผิดก็เหมือนชนักติดหลังไม่วายจะพรั่นพรึง กัวจงหรี่ตาอย่างฉลาดเฉลียวคิ้วที่เฉียงขึ้นคือลักษณะของคนมิตรง มีอะไรจะแก้ตัวอีกน้องสาวเรา กัวจงเสียงดังและกร้าวเขาเลียนแบบบิดาบุญธรรมไม่ผิดเพี้ยน ข้าไม่มีอะไรจะแก้ตัวความรักไม่ใช่ความผิดความเลว แต่หญิงที่ทอดตัวให้กับความรักก็ไม่ใช่คนดีไม่มีความอาย พี่ชายตวาดลั่นเขาเหมือนเจ้าของบ้านคนที่สองแล้วในเวลานี้จะไปแก้ตัวหรือเอ่ยอ้างดังนี้กับท่านอาทั้งสองแล้วกัน คราวนี้อี้เจ้าทนนิ่งไม่ได้อีกต่อไปเขาคุกเข่าลงคำนับอย่างพรั่นพรึง ท่านฝอจงอย่าถือโทษถือผิดพวกเราเลยกรุณาเถอะหญิงชายวัยรุ่นเหมือนกิ่งหลิวปลูกเคียงจะเอ็นกิ่งเบนหนีกันไกลย่อมมิได้นี่เรามีเลือดเนื้ออุ่นร้อนไม่ผิดคนคู่อื่นหากเราไม่ได้ก้ำเกินไปมากกว่าที่ท่านเห็นกรุณาเถอะลงโทษข้าคนเดียวดีกว่าเตะต่อยสักร้อยหนก็ไม่ว่าอย่าให้ยู่หวนต้องรับโทษทัณฑ์จากอาสะใภ้เลย กัวจงยิ้มในหน้าอี้จาวนั้นนับแต่เข้ามาอยู่ในบ้านก็เหมือนหนามยอกอกกัวจงรู้เต็มใจว่ามันนี่แล้วคือก้างขวางคออันมหึมามันมีความรู้มันมีเชื้อสายท่านอาจะเลี้ยงไว้เป็นบุตรบุญธรรมคู่กับตัวเขาหากเพลียงพล้ำทำผิดเมื่อใดก็คงจะเสียทีมันฉะนั้นจี้ให้มันเป็นคนผิดเสียเองก่อนจะปลอดภัยกว่าจึงสำทับกับน้องสาว นางคนนี้อีกคนจะเกรงกลัวพี่ชายก็หาไม่ ว่าไงนางตัวดี ยู่หวนนั้นเต็มตื้นกับความเข้มแข็งรับผิดชอบของคู่รักอยู่แล้วน้ำตาพลันปริ่มตาเสียงอ่อนลง ข้ายอมรับผิดว่าข้าปล่อยตัวไปบ้างแต่ไม่ได้ถึงกับเสียหายมากมายขอรับผิดกับพี่ถ้ากรุณาได้ก็ไว้ชีวิตสักครั้งถ้ารู้ถึงท่านอาทั้งสองหน้าที่เราจะดับความหวังวูบลงเราสัญญาว่าจะไม่ทำเรื่องเสียหายขึ้นเป็นอันขาดหากพี่เห็นเช่นนี้อีกเราจะยอมให้บอกท่านอา ก็ได้อีจาวฟังไว้นะเราจะบอกเป็นคำขาดว่าอย่าทำให้น้องยู่หวนต้องเสียใจเสียน้ำตา น้องเราเรารักจำไว้ ข้าสัญญาข้ารักจะยกย่องยู่หวนเพียงคนเดียวในชีวิตนี้ อี้จาวละล่ำละลักด้วยความยินดีการผ่อนปรนของกัวจงย่อมหมายถึงอนาคตทั้งหมดของตนในยามที่ไม่อาจจะพาตัวเองไปสู่ทิศทางที่ดีกว่านี้สบายกว่านี้ อ่อนข้อให้เสียหน่อยก็จะแถมผู้หญิงดีๆมาอีกคนอี้จาวหรือจะไม่เลือก ตกลงข้ารับฟังเรื่องรักใคร่ชอบพอของเจ้าทั้งสองคนไว้ก่อนระวังหน่อยถ้าคนพบเรื่องแบบนี้ไม่ใช่พี่ชายยู่หวนแล้วอะไรจะเกิดขึ้นลองคิดดูนะอี้จาว ข้าขอบใจท่านมากจะไม่ลืมความกรุณานี้เลย อี้จาวคำนับแล้วคำนับอีก ดียู่หวนกลับไปที่อยู่ของเจ้าเสียเดี๋ยวนี้ ยู่หวนรีบทำตามคำสั่งอย่างเร่งด่วนช่างเถอะสักสองวันก็จะได้ออกมาเรียนดนตรีอีกกัวจงคงไม่มาวุ่นวายด้วยแต่ความหวังของยู่หวนก็เป็นหมันเพราะเมื่อโบตันมานั่งร่วมวงเรียนดนตรีด้วยกันกัวจงก็โผล่เข้ามายิ้มแย้มทักทาย ฟังเสียงเพลงของอี้จาวแล้วต้องตามมาฟังให้ถึงวงขอเราแอบฟังตรงนี้ได้ไหม หนุ่มสาวคู่พิศวาสลอบมองตากันต่างรู้กันว่ากัวจงเล่นตลกด้วยมาสิว่าแต่เจ้าไม่มีกิจต้องเรียนหนังสือดอกหรือโบตันไม่รู้ความในก็ตบที่นั่งใกล้ตัวให้ญาติผู้น้อง มีต่อเวลาเย็นเกือบค่ำเพราะครูไม่ว่างตลอดวันเป็นยังไงครูอี้จาวลูกศิษย์ของเจ้าเก่งไหม อี้จาวเงยหน้ายิ้มรับแววตาดุดันคาดคั้นของพี่ชายคนรักไม่มีทางจะตอบโต้แก้แค้นเพราะอยู่ต่อหน้าโบตันจึงจำต้องตอบเสียงสุภาพว่าเสี่ยเจี๊ยทั้งสองมีแววเชิงดนตรีอยู่มากพอจะเล่นเพลงง่ายๆได้แล้วหากท่านจะขอฟังเอาสิ โบตันรีบรับปากเป็นธรรมดาของคนอยากอวดฝีมือใหม่มายู่หวนเล่นซอนะเราจะเล่นขิมเองสองหญิงจึงบรรเลงเต็มฝีมือด้วยเป็นครั้งแรกที่มีคนฟังกัวจงปรบมือให้เมื่อเล่นจบ เก่งมากครูอี้จาวเมื่อไหร่จะแสดงฝีมืออวดท่านอาได้ละนี่ คิดว่าฤดูชุนเทียนหน้านี้ลูกศิษย์ของข้าจะออกโรงได้ข้ากำลังจะต่อเพลงใหม่สำหรับฤดูนั้นให้ แม้จะไหวหรือโบตันอุทานข้ามีเวลาซ้อมไม่มากนักก็อยู่หวนไงล่ะอยู่บ้านเดียวกับครูมีเวลาอยู่แล้วออกมาฝึกให้หนักหน่อยจะได้นำวงไปได้ ว่าแล้วกัวจงก็ชายตาดูสองหนุ่มสาวที่ตนกำความลับไว้ซึ่งทั้งคู่ก็มองตากันนิ่งอยู่ไม่นึกว่ากัวจงเองจะเป็นคนเปิดโอกาสให้แล้วยู่หวนก็รีบกล่าวว่า ขอบพระคุณที่พี่กัวจงแนะนำถ้าพี่โบตันอนุญาตอีกคนข้าคงออกมาฝึกซ้อมสะดวกใจขึ้นไม่เป็นไรเราจะบอกท่านแม่ให้เองโบตันส่งเสริมยู่หวนซ่อนความกระยิมไว้ภายในหากก้มหน้าเทียบสายซออย่างสนใจด้วยเหตุนี้หนุ่มสาวจึงมีโอกาสสอดประสานมือกลุ่มกันไว้แนบแน่นขณะอี้จาวใช้มือหนึ่งตีขิมเชิงลองเสียงพลางกระซิบว่า หวังว่ากัวจงจะได้ยินเสียงขิมนี่นะ ยู่หวนหัวเราะระรื่นต้องได้ยินแน่ขอเพียงให้เขาเพลินนอนใจว่าเรากำลังเรียนขิมอย่าให้เป็นเสียงเรียกเข้ามาขวางเราโดยเร็วก็แล้วกัน อี้จาวประทับจูบอย่างดูดดื่มจนใจว่ามือหนึ่งมิว่างไม่ได้กอดให้แน่นกระซิบพลางใช้มือข้างที่ว่างทำประโยชน์จนเต็มที่หยางยู่หวนเพิ่งเริ่มรุ่นทั้งไม่เคยมือชายมาก่อนน้ำใจโน้มเอียงเข้าข้างชื่นชมอยู่แล้ว นางจึงทอดระทวยแทบจะสิ้นสมประดี เนื้อน้อยหอมหวนอย่างนี้หรือที่กัวจงจะแกล้งให้โดนไม้เรียวไม่มีวันที่เราจะยอมง่ายๆยู่หวนก็ซาบซึ้งตรึงใจด้วยคำสารภาพเมื่อวันก่อนที่อี้จาวออกปากแก่พี่ชายของตนนางจึงเป็นฝ่ายเหนี่ยวคออี้จาวมากอดประทับเสียเองลมหายใจผาวๆแนบชิดต้นคอคนรัก ท่านยอมรับสารภาพเพื่อปกป้องข้าข้ายอมรับโทษเสียเองไม่มีวันที่ข้าจะยอมให้ท่านลำบากคนเดียวเหมือนกันอี้จาวหากตายเราจะตายด้วยกัน อี้จาววางมือจากขิมมาสวมกอดและจุมพิษจนหนำใจแล้วจึงถอยห่างออกมา ลงมือเทียบเสียงซอ ท่านเล่นขิมเถิดเราต้องไม่ปล่อยให้เสียงเพลงขาดหายไป อี้จาวแนะนำพลางขึ้นเพลงนำ เมื่อหัวใจอาบอิ่มอยู่ด้วยความรักและความอ่อนหวานเพลงของคนทั้งสองจึงมีท่วงทำนองซาบซึ้งสบตากันไม่ขาดระยะหากคนที่เข้ามาขัดจังหวะกลับเป็นฮูหยินหยางเองทั้งสองกำลังจะยื่นมือประสานกันอยู่แล้วเมื่อจบเพลงไม่ทันเห็นสายตาคู่ที่สามฉะนั้นฮูหยินจึงกระทืบเท้าด้วยความโกรธหนุ่มสาวสะดุ้งลดตัวลงนั่งกับพื้นโดยอัตโนมัติ อย่างนี้นี่เองหรือนางยู่หวนหลอบทำความงามหน้าแล้วกระมังมีโอกาสสนิทสนมใกล้ชิดกันเหลือเกินนี่นางพี่สาวไม่รู้ก็ลงทุนมาขออนุญาตจะแอบทำบัตรสีกันนี่เอง ยู่หวนก้มหน้าหากถูกจิกผมขึ้นแล้วฝ่ามือฮูหยินก็ฟาดลงมาเต็มแรงอี้จาวผวาเข้ามาคำนับแทบเท้าหน้าผากจรดพื้นหลายหน ได้โปรดอย่าตียู่หวนเลยฮูหยินท่านข้าเพียง ไม่ต้องมาแก้ตัวแทนเจ้ามาอาศัยอยู่ในบ้านแล้วยังชักจูงลูกหลานของข้าให้เสียคน ข้าเพียงจะจับมือแสดงความยินดีที่ยู่หวนเล่นขิมได้ดีผิดคาดนี่เป็นความจริงใจจะได้กล้าละเมิดก็หาไม่ อี้จาวพยายามแก้ตัวต่อไป ทั้งสองท่านมีบุญคุณเหลือหลายคุ้มชีวิตให้รอดก็ว่าได้ข้าไม่กล้าทรยศขนาดนั้นแน่ งั้นก็พูดมาสิว่าเจ้าไม่ได้รักยู่หวนหลานข้า ฮูหยินวางไม้ตายเย้ยหยันอี้จาวไม่อาจทำตามได้แต่ก้มหน้านิ่งฮูหยินหัวเราะเสียงดัง เห็นไหมเมื่อรักแล้วจะไม่ไขว่คว้ามีหรือเจ้ามิใช่หูหนวกมือคุดจะได้เห็นแก่นางยู่หวนเป็นตุ๊กตาหินอ้าวทีนี้จะให้ข้าลงโทษสถานไหนดียู่หวนเข้ามากอดเท้าฮูหยินไว้เจ็บที่หน้าถูกฝ่ามือนั้นไม่เท่าไรหรอกหากเจ็บใจและน้อยใจในวาสนานั้นมากมายเหลือเกินนัก ข้าขอยอมรับผิดทุกประการหากท่านจะฟ้องร้องต่ออาสวนกุ้ยข้าก็จะยืนยันว่าแม้ข้าจะรักอี้จาวก็ไม่ได้ทำความเสื่อมเสียประการใด ยังจะหน้าด้านสารภาพอีกหรือชะลงคิดว่าเพลงเพราะจะตามมาฟังใกล้ๆที่แท้ก็อยากมีผัว ยู่หวนน้ำตาไหลด้วยความเสียใจอับอายคู่รักตามประสาหญิง อาสะใภ้ด่าเจ็บแสบเพราะไม่ใช่เลือดเนื้อเชื้อไขทำไมจะไม่รู้ ท่านกัวจงแนะนำว่าฤดูชุนเทียนที่จะถึงนี้ท่านสวนกุ้ยน่าจะได้ฟังดนตรีที่พวกเราบรรเลงกันเองข้าก็หวังจะฝึกซ้อมให้หนักหน่อยพออวดเข้าได้ อี้จาวชี้แจงซ้ำอีก รู้ละข้อนั้นแต่เจ้าล่วงเกินชักนำหลานข้าเป็นคนละเรื่องกลับไปที่อยู่ของเจ้าได้แล้วยู่หวนอี้จาวข้าขอสั่งให้เจ้าอยู่แต่ในห้องของเจ้ามีกำหนดเจ็ดวันไม่ให้ออกมา อี้จาวก้มรับคำสั่งแต่โดยดีสองหนุ่มสาวสบตากันเป็นการอำลาโดยไม่รู้อนาคต ฮูหยินนั้นจริงๆแล้วก็ไม่ได้โกรธเคืองกลัวยู่หวนจะผิดพลาดเสียคนหากถือว่าอี้จาวล่วงอำนาจมากกว่านางเก็บเรื่องไปฟ้องส่วนกุ้ยแล้วซ้ำว่า นี่แหละคือคนที่ท่านหวังจะเลี้ยงให้สืบสกุลคู่กับกัวจงมันอาศัยใต้ต้นท้อและยังคิดจะเก็บลูกท้อของท่านเคี้ยวเล่นจะโปรดว่าประการใด ส่วนกุ้ยลูบหนวดเล่นท่าทีไตร่ตรองอยู่นานถ้าจะว่าไปตามวิสัยมนุษย์มันทั้งสองย่อมมีสิทธิ์จะครองคู่เจ้าอาศัยแรงนางอยู่หวนมันทำกิจการบ้านเรือนอยู่บ้างอีเจ้าก็ไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้ถ้ามันแต่งกันเสียมันก็ไม่ไปไหน อยู่เป็นทาสเราไปจนตายปล่อยมันเถอะคอยกำราบมันไว้ก่อนแล้วกันฮูหยินให้พ้นฤดูชุนเทียนค่อยจัดการเป็นเรื่องเป็นราวอยู่หวนจะค่อยเป็นผู้ใหญ่ขึ้นขอเวลาปรึกษาหยางอี่เสียก่อน ฮูหยินค้อนขวับ ก็ตามใจคนของท่านหลานของท่านนี่ แต่แล้วฮูหยินก็ถือเอาเรื่องนี้เป็นเบี้ยบนขู่ยู่หวนและอี้จาวเอาไว้ก่อนโดยเรียกไปพบและดุด่าห้ามปรามอย่างรุนแรงทีละครั้งทีละคนหากก็ยังปล่อยให้พบปะเรียนดนตรีตามเดิมโดยมีกัวจงเป็นคนขอร้องสองหนุ่มสาวจึงเหมือนน้ำที่เดือดพล่านด้วยความหวังและหวาดหวั่นไปพร้อมกันส่วนที่ลึกลงไปก็คือปรารถนาจะเล็ดลอดไปอยู่ใกล้ชิดกันให้มากขึ้นจนกระทั่งถึงฤดูชุนเทียนเป็นประเพณีของบ้านหยางที่จะจัดงานรื่นเริงเชิญแขกเรือมากินอาหารและชมดอกไม้บานสะพรั่ง